หัวข้อข่าวสารโอ้พระเยซูแผนการบริหารซึ่งอยู่ในหลักความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์มาถึงตอนที่แปดดำเนินการดำเนินตามรอยเท้าแห่งความเชื่อของอับราฮัมบรรพบุรุษของเราข้าพเจ้ามาสามัคคีธรรมในเลขโรมันที่สองความเชื่อของอับราฮัมไม่ได้มีจุดกำเนิดมาจากตัวของอับราฮัมเองแต่การที่เขาเชื่อในพระเจ้าก็คือปฏิกิริยาที่มีต่อการที่พระเจ้าแห่งสง่าราศีทรงปรากฏต่อเขาและต่อการที่องค์ประกอบของพระเจ้าได้ถ่ายเทและซึมซาบเข้าสู่ตัวของเขานั่นเองฮาเลลูยาถึงแม้ว่าคริสเตียนเป็นจำนวนมากนั้นอาจจะมีทัศนคติว่าอับราฮัมนั้นเป็นวีรบุรุษในด้านของความเชื่อแต่ถ้าเราพิจารณาตามประวัติศาสตร์ของอับราฮัมอย่างแท้จริงโอ้พระเยซูขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์เราก็จะตระหนักว่าผู้เดียวที่เป็นวีรบุรุษแห่งความเชื่อของเรานั่นก็คือตัวของพระเจ้าเองนั่นเองฮาเลลูยาสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าความเชื่อของอับราฮัมนั้นไม่ได้มาเกิดมาจากความสามารถตามธรรมชาติของเขาเองอับราฮัมได้รับการถ่ายเทด้วยพระเจ้ามาเป็นองค์ประกอบแห่งความเชื่อที่กลายมาเป็นความเชื่อของเขาโดยที่พระเจ้าทรงปรากฏต่อเขาความเชื่อนี้ก็คือความชื่นชมที่เขามีต่อพระเจ้าอันเป็นปฏิกิริยาที่มีต่อการดึงดูดของพระเจ้านั่นเองสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าฮาเลลูยาพี่น้องที่รักทั้งหลายเราต้องมาถึงมาหาองค์พระเจ้าทูลต่อองค์พระเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าว่าโปรดปรากฏต่อข้าพเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าและตรัสแก่ข้าพเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงตรัสแก่อับราฮัมนั้นโอ้สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าเมื่อเราได้พบกับองค์พระเจ้าโอ้พระเยซูโอ้เราจะนำเราส่งผลให้เรานั้นมีชีวิตอยู่เพื่อน้ำพระทัยอันครบสมบูรณ์ของพระเจ้าเพื่อก่อสร้างพระกายอินทรีย์ของพระองค์ฮาเลลูยาสำเร็จสุดยอดเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่นั่นเองฮาเลลูยาถ้าเราปรารถนาจะดำเนินตามรอยเท้าแห่งความเชื่อของอับราฮัมพี่น้องทั้งหลายเราเองจะต้องดำเนินชีวิตแห่งแท่นบูชาและดำเนินชีวิตแห่งกระโจมฮาเลลูยาแท่นบูชาก็คือเราจะต้องเข้ามาหาพระเจ้าต้อนรับการแจกจ่ายของพระองค์รับสู่พระองค์ทุกวันทุกวันในสรรเสริญพระเจ้าโอ้กินดื่มพระองค์ฮาเลลูยานั่นก็คือทำให้เราเนี่ยก่อแท่นบูชาในชีวิตอยู่ในกระโจมสรรเสริญพระเจ้าและมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงเมื่อเราพบกับตัวของพระเจ้าโอ้เรามีจึงมีฤทธิ์เดชที่จะปฏิเสธตัวเองเมื่อเราพบได้พบกับพระเจ้าแล้วเราก็จะปฏิเสธตัวของเราเองส่วนที่เราจะโอ้พระเยซูดำเนินชีวิตโอ้ในกระโจมนั่นก็คือเราไม่ยึดติดสิ่งใดในโลกนี้โอ้สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าบ้านเมืองที่แท้จริงของเราคือเมืองสวรรค์กรุงเยรูซาเล็มใหม่สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าอาเมน